ดีนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องสวซึ่งกำลังโดนถล่มหนักจากพวก กลุ่มยังว่านะ คือประชาธิปไตยก็ขอให้เป็นประชาธิปไตยแท้ๆ อันนี้มันไม่ใช่นะครับ มันขี้เก๊ มันนักเลงครับ พวกนี้ไม่ได้มีประชาธิปไตยมาตั้งนานแล้วครับผมไม่เคยเชื่อในประชาธิปไตยของพวกนี้สวท่านก็มีความคิดเป็นของตัวเองคุณมีสิทธิ์อะไรประชาธิปไตยแบบไหนของคุณไปตามล่าแม่มด ไปตามเหมือนกับว่าไปบูลลี่ไปกลั่นแกล้ง ไปตามกดดันอะไรที่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย ยังจะหน้าด้านบอกเป็นประชาธิปไตยอีกสวท่านก็มีมวลชนนะให้การรับรอง จากอะไรอ่ะ ไม่ใช่ว่าสวขึ้นมาโดโดนะครับสวเนี่ยผ่าน ประชามติมานะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ลงประชามตินะครับ ยินยอมให้มีสวนะ เคารพผมด้วยครับ เคารพคนไทย ในตอนนั้นที่ลงประชามติ ผ่าน เรื่องสวด้วยนะครับ แล้วบอกสวต้องเคารพเสียงข้างมากเอ้า อันนี้มันบังคับนะครับเผด็จการนะ อันนี้เผด็จการนะครับ เขามีความคิดของเขาคุณไม่มีสิทธิ์มาบอกนู่นนี่นั่น นะครับ เสียงข้างมากเสียงส่วนมากก็คือเสียงข้างมากเสียงส่วนมากที่เลือกพรรคใดพรรคหนึ่งมากกว่าพรรคอื่นเท่านั้นเองแต่ถ้าเอาจำนวนประชากร ทั้งประเทศแล้ว ถือว่าคุณเป็นเสียงส่วนน้อยนะ คุณเป็นเสียงส่วนน้อยนะ เสียงส่วนใหญ่อะเขาไม่ได้เลือกพรรคก้าวไกลเพียงแต่ว่าเขาไปเลือกพรรคนู้นพรรคนี้กระจัดกระจายกันไปแต่ถ้ารวมเสียงที่เขาไม่ได้เลือกพรรคก้าวไกลนะ เขา เยอะกว่านะครับเยอะกว่าคนที่เลือกพรรคก้าวไกลนะครับ ประชาธิปไตยเนี่ยถ้าจะให้เคารพก็ต้องเคารพกันนะครับ อย่าโจรครับอย่าโจรอย่าเผด็จการครับ อย่าเป็นโจรครับเป็นประชาธิปไตยก็เป็นให้จริงครับถ้าจะใส่หน้ากากประชาธิปไตยก็ใส่ให้มันแลดูเนียนหน่อย <laughs> ผมเชื่อว่าสวเขาไม่สนใจคุณหรอกครับเขาเป็นผู้ใหญ่ มีคุณวุฒิมาก คุณไปกดดันยังไงเขาไม่สนใจหรอกครับเขามีความคิดของเขาครับนะ เขาไม่ใช่พวกขี้ขลาด วันนี้ก็มีข่าวที่ว่าคุณทักษิณมาพูดอะไรแบบว่า ถ้าก้าวไกลนะครับ สมมุติว่า ก้าวไกลนะยกนโยบาย อะไรอะ ยกเลิกม.112 หรือปฏิรูปสถาบันหรือปฏิรูปอะไรม.112 คุณทักษิณ ซึ่งจะเรียกว่าเป็นนายใหญ่ของพรรคเพื่อไทยก็จะ พูดง่ายๆคือพรรคเพื่อไทยจะยกมือค้าน นะ พรรคเพื่อไทยจะยกมือค้านเพราะว่าคุณทักษิณบอกว่าคุณทักษิณไม่เคยที่จะไปล้มล้างสถาบันหรือจะไปทำอะไรกับสถาบันนะครับ การพูดแบบนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะครับว่าคุณทักษิณจะเชื่อถือได้ขนาดไหน แต่ว่า ความคิดผมนะความคิดผม คุณทักษิณกำลังเปิดทาง ฟังให้ดีนะครับคุณก้าวไกล คุณทักษิณกำลังเปิดทางว่า ผม ปกป้องสถาบันผมไม่เห็นด้วยกับก้าวไกล ในเรื่องม.112 ในเรื่องการแตะต้องพระมหากษัตริย์เปิดทางว่าเพื่ออะไร เปิดทางว่า เดี๋ยว ผมจะ ร่วมพรรค กับผู้ที่รักสถาบันได้ เข้าใจไหมครับ นี่ความคิดของผมนะ เปิดทางว่าพรรคที่รักสถาบันปกป้องพระมหากษัตริย์ สามารถมาร่วม กับผมตั้งรัฐบาลได้ แล้วก้าวไกลก็จะกลายเป็นหมาหัวเน่าเด็กโดดเดี่ยว <laughs> อะไรแบบนั้น นี่ความคิดผมนะเขาเปิดทางนะ เขาบอกว่าแนวของพรรคเขาสามารถ ร่วมกับพรรคที่ ปกป้องสถาบันร่วมกับพรรคที่เอาสถาบันได้นะ <laughs> มาพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจนะครับหุ้นตกกาวรูดนะครับ <laughs> เพราะอะไร ปัจจัยหลายอย่างไม่รู้จะพูดยังไง นะ เกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟอะไรแล้วทำให้หุ้น พลังงานไฟฟ้าอะไรตก รูดมหาราชจุ๊บเลย <laughs> แล้วก็การขึ้นค่าแรงนะครับ ผม บอกกับเพื่อนๆบอกกับคนใกล้ๆอยู่เลยว่าการขึ้นค่าแรงเนี่ย คุณจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าคุณต้องดูนะว่า คุณขึ้นค่าแรงน่ะ มันก็ทำให้ค่าครองชีพสูงขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าประเทศไทยอะ การจะผลิตอะไรอะมันอาศัยแรงงานคนอะเป็นหลักเยอะการไปขึ้นค่าแรงมันก็คือการที่ไปทำให้ต้นทุนมันสูงต้นทุนสูงสิ่งที่ผลิตออกมาจาก แรงงาน มันก็ต้องมีราคาสูงใช่ไหมครับมันก็คือ ค่าครองชีพครับแต่ก่อนเราเคยภูมิใจใช่ไหมครับว่าประเทศไทยนะมีค่าครองชีพต่ำนะครับตอนนี้ชักจะไม่ใช่นะครับ ค่าครองชีพจะสูง ไข่จะแพงมาม่าจะแพงข้าวผัดกะเพราพื้นฐานอะไรต่างๆอาหารพื้นฐานจะแพง แล้วการขึ้นค่าแรงก็จะใช่ว่าเป็นผลดีกับแรงงานนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดบริษัทเขา มีทางออกทางอื่นเขาจะไล่แรงงานออกบางส่วนเอานะครับ ระวังจะเกิดภาวะ คนตกงานสูงนะครับ เพราะว่ามันรับค่าแรงที่สูงไม่ไหวนะครับ เขาจะมีการจัดการ แรงงาน มีการจัดการให้ออกบ้างอะไรบ้างพวกนี้ เพราะมันสูงไงสูงเกินไปอะ แล้วการขึ้นค่าแรงก็ไม่เป็นไปตามระบบ หรือตามระเบียบ กฎหมายอะไรพวกเนี้ย ที่ผมฟังมานะ มันทำให้นักลงทุนไม่สามารถคาดเดาได้ว่า อะไรอนาคตเป็นอย่างไร นะ มันพูดง่ายๆคือมันอยากจะขึ้นก็ขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็คาดเดาไม่ได้เมื่อคาดเดาไม่ได้เขาก็ไม่ลงทุนนะเขาก็หยุดกับเบรก แล้วนักลงทุนผมเชื่อว่าเขาคิดไปการไกลว่ารัฐบาลนี้อยู่ไม่นานอยู่ไม่ไกล คือก้าวไม่ไกลแน่ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาหยุดก่อนตอนนี้ นะครับ เพราะรัฐบาล ที่ว่าจะเป็นรัฐบาลคนรุ่นใหม่เนี่ยก็คือมันเป็นเด็กรุ่นใหม่ซึ่งยังไม่มีประสบการณ์ ในการ ทำเกี่ยวกับเรื่อง เศรษฐกิจ การพาณิชย์ ไม่รู้เรื่องความมั่นคง ในปัจจุบันซึ่งสำคัญ เกี่ยวกับพวกสงครามการป้องกันประเทศก็ไม่รู้เรื่องเลย ถ้ารู้เรื่องคงไม่พูดหรอกครับว่าทหารมีไว้ทำไม คงไม่ต้องตอบให้ไปถามเด็กอนุบาลผมว่าเขาก็ตอบได้ว่าทหารมีไว้ทำไม ไม่ใช่สิ่งที่คุณเรียนรู้มาเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยเสมอภาคอะไรพวกนั้น มันจะทำให้คุณรู้ไปทุกวิชาบนโลกนี้ มันก็แค่แขนงวิชาหนึ่งเท่านั้นแถมยังรู้ผิดๆอีกวิชาที่คุณเรียนนั่นน่ะ คุณไม่ได้รู้ทั้งหมด ทุกวิชาคุณไม่รู้ พูดง่ายๆคือผู้ใหญ่เขามองคุณว่าคุณยังไม่รู้อะไรเลย เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องประเทศชาติอะไรอีกมากมาย คุณ รู้แต่เรื่องไอ้วิชาที่คุณเรียนซึ่งก็รู้ผิดๆด้วย รู้แต่เฉพาะวิชาที่คุณเรียนเท่านั้น คุณยังเด็กว่างั้น เพราะนั้นผู้ใหญ่หลายคนเขาก็ยังไม่มั่นใจมันก็เลยสภาพยังเป็นอยู่อย่างนี้นะครับพี่น้อง เจริญธรรมสวัสดีครับ